สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ เจ็ด เดือน เจ็ด หกแปด นะครับ พามาชมรถเข้าใหม่คันนะครับ คันนี้คือ Honda Steed หกร้อย นะครับ เอกสารสรรพสามิตนะครับ รหัสตัวรถตัวถัง พี ซี สองหนึ่ง นะครับ เครื่อง พี ดี ศูนย์หก อี สี่ เกียร์ตรงรุ่น หกร้อย ซีซี นะครับ ของค่าย Honda Steed นะครับ ก็คันนี้โดยรวมเดิมๆโรงงานนะครับ มีของแต่งที่เห็นเนี่ยก็จะมีท่อกับกระจกนะครับ นอกนั้นก็สภาพเดิมโรงงาน แล้วก็คันนี้ไม่เคยเก็บสภาพมาเลยนะครับ ดูจากสภาพเนี่ยก็คือสภาพจากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ตามอายุเลย โดยรวมรถค่อนข้างสวย รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ คันนี้เป็นตัว หกร้อย ซีซี นะครับ สี่เกียร์ สภาพเดิมๆหายากอยู่นะนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ หกร้อย ปกติ หกร้อย ก็หายากแล้วนะ หกร้อย เดิมๆนี่ก็ยากอยู่นะครับ พอดีได้เข้ามาหนึ่งคัน เดี๋ยวเดินพาชมสภาพโดยรอบก่อนนะครับ ตัวแฮนด์ก็เป็นแฮนด์เดิมโรงงานนะ ใครไม่เคยเห็น Steed สี่ร้อย สภาพเดิมนะครับ ก็ดูจากคันนี้นะ ยกเว้นท่อกับกระจกแค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็เดิมๆเลย คันนี้มีของหายากหลายอย่างที่ยังอยู่ครบนะ ซึ่งปัจจุบันก็หลุดหรือไม่ก็โดนช่างบ้านเราหรือไม่ก็โดนช่างตอนที่เขาเอามาประกอบเนี่ย ประกอบไม่ครบถอดออกไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ยังมีอุปกรณ์หลายชิ้นที่เราไม่เคยเห็นยังติดอยู่ครบหมดนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็คันนี้เป็นตัว หกร้อย ซีซี ถ้าปกติดูปีผลิตนะครับ จะดูที่ดุมนะ เดี๋ยวผมดูก่อน คันนี้ปี เก้าสิบ นะครับ มันจะมีบอกตรงนี้นะ ถ้าไม่โดนสับล้อนะ รถจะปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ปัจจุบันก็ สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหม ยี่สิบห้า ก็ สามสิบห้า ปีนะครับ ขอบล้อโดยรวมสวยนะ ซี่ลวดอาจจะเก่าตามอายุแต่ขอบล้อไม่เป็นสนิมนะครับ เพราะว่าขอบล้อเดิมโรงงานเนี่ยโครเมียมค่อนข้างทนนะ ถ้าโครเมียมชุบใหม่บางทีชุบบ้านเราเนี่ยบางทีมันเป็นสนิมค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้คือขอบล้อเดิมโรงงาน แกนโช้คดุมล้อเดิมนะครับ ยางโดยรวมได้อยู่นะนะครับผมนะครับ ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยน ซีลโช้คหน้านะครับ ไม่มีรั่ว ข้างหน้าก็จะเป็น เดิมหมด ไม่ว่าจะเป็น ไฟหน้า ไฟเลี้ยว กระปุกไมค์ มือเบรก มือคลัตช์ แฮนด์นะครับ ไม่เดิมคือกระจกนะ เพราะว่ากระจกของเดิมจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม นะครับ มองเข้าไปข้างในก็บังหม้อน้ำ นะ สภาพก็ยัง ใหม่ๆอยู่เลยนะ ไล่มาดูด้านข้างกันนะครับ คันนี้ โครเมียมสวยนะครับ แล้วก็โครเมียม เดิมนะ ไม่น่าจะได้ชุบนะครับ ท่อเป็นท่อแต่งจากที่ญี่ปุ่นนะครับ ท่อแท้นะ ไม่ได้พันผ้ามานะครับ น่าจะเคยพันมาแล้วแหละ ดำ สังเกตรอยดำอยู่นะ แต่ผมว่า เอาออกดีกว่า เพราะมันจะไม่อมความร้อน มันจะเย็นเร็ว นะครับ ให้ดูสภาพด้านข้างก่อน เครื่อง แห้งๆเลย นะ ชุดสี เดิมโรงงานนะครับ ก่อนจะไปดูชุดสีถังดู ที่ปิดคอก่อน ปกติที่ปิดคอมันก็จะเป็นพลาสติกสองอันตรงนี้ใช่ไหม อันเนี้ยมีตัวปิด ตัวนี้ตัวปิดเลขคอ มาอีกอันหนึ่งนะครับ คือเราต้องแกะออก เราจะเห็นว่ามันเป็นเลขตัวถัง นะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย หลุดหายไปหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ชุดหน้าข้างบนเนี่ย ก็อันนี้โอเค สายไม้สองเส้นดึงไปดึงกลับ นะครับ เนี่ยสายเบรกเดิมโรงงานเนี่ย สายเบรกจากปั๊มบนไปลงปั๊มล่างเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยต้องอยู่ครบ อันนี้คือของเดิม นะ ก็ยังอยู่ นะครับ มือเบรกมือคลัตช์เดิมนะครับ ปั๊มบนเดิม นะ ให้ดูสภาพชุดสีก่อน ถังก็ยังสวยอยู่นะ อันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์อะไรก็ ยังมีร่องรอยอยู่นะ แผงคอโดยรวมก็ ใหม่ นะครับ เลขไมล์ตอนนี้ถ้าเราตีต่างว่าไมล์ไม่เสีย สามหมื่นเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าอย่าไปเชื่อมาก รถ สามสิบห้า ปีแล้วถ้าไมล์ สามหมื่น นี่ก็ถือวิ่งน้อยมาก นะครับ แต่ว่าเราดูสภาพอย่างอื่นประกอบ อย่างเช่น ประกับ เนี่ยปกติ เนี่ย มันยังดูสีดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ดูที่ผมบอกเนี่ย มีตัวหนังสือค่อนข้างชัดนะ Engine Stop มีไลท์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดปิดไฟหรี่ไฟหน้าแยกนะครับ จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ นะ ดูปุ่มสตาร์ท นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน turn left turn right ยังชัดอยู่ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยซึ่งปกติถ้าเราเอาไปปัดเนี่ย มันจะหายไปหมดแล้วนะครับหรือว่าสังเกตถ้าสังเกตรถหลายๆคันที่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 เจอก็ได้ผมจะไม่เห็นตัวพวกนี้เลย ซึ่งมันเลือนลางไปหมดแล้วนะครับอันนี้ยังชัดอยู่เลยนะ นะครับ โอเค โครเมียม สวยนะครับฝาข้างปิดสนิทโลโก้ วี แอล เอ็กซ์ นะครับ แล้วมาดูจุดที่ผมอยากให้ดู ดูเฟรมตรงนี้นะ ปกติตรงเนี้ย ไอ้จุกพลาสติกตรงเนี้ย มันจะหลุดหายไปหมดแล้ว มันจะเป็นรู แต่เนี้ย มันยังอยู่ครบ นะ ดูความความเรียบร้อยของมัน นะครับ คันนี้มีด้ายพิงหลังมาด้วยเบาะน่าจะหุ้มมาใหม่แล้วนะครับเพราะเบาะเดิมมันต้องเป็นลายกระดุมนะอันนี้เบาะหุ้มมาใหม่แล้ว สังเกตพวกขา ขาพิงหลังไฟเลี้ยวนะ ก็เป็นของเดิมนะครับ ดุมก็เป็นดุมเดิมโรงงานขอบล้อไม่มีสนิม นะครับ ขอบล้อสวย ยางหลัง ดันลอปนะครับ ขอบสิบห้าดอกยาง เหลือเยอะ นะ ด้านท้ายให้ดู อันนี้คือจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตัวยึดป้ายทะเบียนกับไฟส่องท้าย ปกติก็หลุดลุ่ยหายหมดแล้วนะ อันนี้ก็ยังอยู่ครบ นะครับด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมทับทิม อยู่นะ พิงหลังโลโก้ Steed เบาะโลโก้ Honda ถัดมาดูด้านนี้ก็ บังโซ่นะครับพร้อมบอก ตัวเติมลม แล้วก็มีตัวปิดสเตอร์หลัง ปกติอันเนี้ยก็จะไม่เห็นแล้วนะตัวครอบเนี่ย เพราะหนึ่งเวลามันรื้อสเตอร์มันช่างบางคนขี้เกียจใส่เขาก็ถอดทิ้งไปนะครับแต่ว่าจากโรงงานมันมีให้นะ ก็คือ ตัวบังสเตอร์นะบางทีเขาเรียกอะไรเวลาเรา ใส่น้ำใส่ไอ้จระบีอะไรเงี้ยมันก็ช่วย บังช่วยอะไรได้นะนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะ ฝั่งนี้ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นพักเท้าตอนไม่เมื่อยนะครับมันสามารถเอาขึ้นเอาลงได้มีสองฝั่งนะ โครเมียมโดยรวมก็ สภาพสวย นะครับ เครื่องเนี่ย ให้ดูความใหม่ นะ สีเดิมนะไม่มีหยดเยิ้ม นะครับเครื่องแห้งสนิทดูข้างในก็ได้ นะครับไม่มีร่องรอยน้ำมันเลย ชุดสี อันนี้เรากำลังพาดูรถอายุสามสิบห้าปีนะ นะครับ ก็เหมือนเป็นอายุผู้ใหญ่คนหนึ่ง ไม่ใช้ได้ปกตินะครับ ดูสังเกตดิสเบรก ก็ยังดู match กับรถนะ เพราะหนึ่งเหมือนรถคันนี้มันวิ่งน้อย สภาพดิสอะไรก็ยังดูใหม่เนี่ยดูพวกหม้อน้ำนะครับ ก็ ตัวรถเนี่ยสภาพเข้ากันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ ล้อดิส เครื่องอะไรเงี้ย ดูค่อนข้างสด นะ ดูที่แผ่นปิดแผงคอนะ ดูถังก็ยังเงาเงาอยู่ ครับ ก่อนจะพาไปฟังเสียงเครื่องนะครับ ก็โดยรวมคันนี้ผมว่าสภาพเดิม และดูค่อนข้างจะใช้งานน้อย อ่ะสภาพยังดูใหม่อยู่เลย นะครับตำหนิอาจจะมีตามกาลเวลา สามสิบห้า ปีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีตำหนิใหญ่ๆ โดยรวมรถค่อนข้างสวยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ อ๋อก่อนจะฟังเสียงเครื่องอยากให้ดูกุญแจ นะครับ กุญแจ Steed ของแท้นะ นี่ เดิมๆเลย นะเขาจะมีโลโก้ Steed อยู่ที่กุญแจนะครับ ก็หายากแล้วนะ ซึ่งปกติเนี่ยโดนปั๊มไปหมดแล้ว ไม่ค่อยเจอแล้ว นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นกุญแจเดิมนะ ซึ่งเวลาเสียบเนี่ย มันจะเห็นนะมันจะเห็นโลโก้ Steed ชัดเจนนะ อ๋อ อีกฝั่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะ ก่อนสตาร์ท เนี่ย พวกตัวจุกปิดเนี่ย ก็ยังดูเรียบร้อย นะครับ แผ่นชาร์จ ก็ยังดูใหม่ นะ ดูน็อตดูอะไรเงี้ย เครื่องอะไรก็ยังดูใหม่นะครับ มา เดี๋ยวเราลองดูเสียงเครื่องดูระบบไฟคันนี้กันหน่อย นะครับ บิดกุญแจปุ๊บ อ่า ออยขึ้น stand ขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ว่างขึ้น นะ พอเราสตาร์ทปุ๊บ ออยจะหาย ไฟเกียร์ว่างจะอยู่ stand จะอยู่ เพราะว่า stand คือขาตั้ง อย่างเรายังไม่เอาขึ้น นะครับ ดู off run ใหม่ๆเลย อ่ะ กดนะครับ ออยหายนะครับ เหลือ stand ขาตั้งนะ ขาตั้งนะครับ ถ้าเราผมเอาถ้าผมเอาขึ้นนะ อ่า เห็นไหมเซ็นเซอร์ขาตั้งยังใช้ได้นะครับ ถ้าเอาลง นะ ครบถ้วนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟครับ คันนี้มีการแยกไฟหรี่ไว้นะครับ ถ้าเราดันหนึ่งจึ๊ก คือไฟหรี่ ครับ ไฟท้ายจะติด ไฟส่องป้ายจะติดนะครับ แต่ถ้าเราปิด อ่ะ ไฟท้ายจะดับ ไฟส่องป้ายจะดับ ไฟดีจะดับ นะ อันนี้คือระบบไฟเดิมที่ ที่ถูกต้องนะ พอหนึ่งหรี่อ่ะปุ๊บ นะครับ ไฟหรี่จะติด ไฟท้ายจะติด สองป้ายจะติดนะ นะครับ พอเรากดอีก step ที่สอง ไฟหน้าจะติด นะ อันนี้ดูสูงต่ำ นะครับ สูงต่ำใช้งานได้ปกติ ไฟสูงจะต้องขึ้นนะ โอเค ต่อไปไฟเลี้ยว นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นะครับ ติดหมดทุกจุดนะ แต่ดัง โอเค นะครับ ในกรณีถ้ากลางวันเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไฟหน้านะครับ นะ คันนี้ระบบไฟติดครบหมดทุกจุดและสภาพ ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรสภาพเหมือนเดิมโรงงานออกศูนย์นะ ใช้ได้หมดนะครับ เรามาสังเกตเดินเบา นะ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ นะ เดี๋ยวลองเบิ้ลดู นะครับ บิดติดมือไหม นะครับ สตาร์ทยากไหม นะครับ กดจึ้งเดียวนะ นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ คือที่ผมพยายามจะสื่อที่พยายามให้ดูระบบไฟเนี่ย ไม่ใช่ทุกคันที่ซื้อมาแล้วได้แบบนี้นะ คือบางคันน่ะเรา ผ่านการประกอบผ่านการรื้อจากช่างหลายๆคนเนี่ย บางทีเขาไม่ได้ต่อให้มันครบวงจรไง บางทีไฟหรี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เปิดไฟหรี่ไฟส่องป้ายก็ไม่มีนะครับ ไฟท้ายก็ไม่ติด นะ แต่คันนี้คือระบบแม่งครบเลย ครบคือหนึ่ง เหมือน เหมือน Steed ออกจากโรงงานทุกอย่างนะครับ พอกดไฟหรี่หนึ่ง step ไฟเลี้ยวคู่หน้าต้องติด ไฟท้ายต้องติดนะครับ ปกติไฟเลี้ยวคู่หลังไม่ติดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟส่องป้ายต้องติด กด step ที่สองไฟหน้าต้องติด นะครับ ไฟ ขาตั้งเซ็นเซอร์ใช้ได้ปกติ สูงต่ำไฟเลี้ยวแต่ใช้ได้หมดนะ ค่อนข้าง ไม่ค่อยได้เจออะเอาง่ายๆนะครับ ผมเลยพยายาม present ว่าเออนะ อันนี้คือความหายาก เพราะออกจากโรงงานเนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้ แต่พอเรามาซื้อซื้อต่อต่อมาหรือเจอกันต่อต่อมาอะไรเงี้ย บางทีช่างบ้านเราประกอบไม่ครบ ไล่ไม่ครบวงจรตอบทำระบบไฟเพี้ยนเละเทะหมดอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นนะ คันนี้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็เดิมๆเลยนะ อ่ะ รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Steed หกร้อย นะครับ ก็คันนี้ผมตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ราคานี้นะครับ ผมส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่เชียงใหม่ อยู่นราธิวาสนะครับ อยู่ที่ไหนก็ตาม เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ในกรณีที่ท่านอยู่ไม่ไกลมาก ผมลดราคาให้อีก หรือในกรณีที่ท่านมารับเองเนี่ย ไม่ถึง เจ็ดหมื่น นะ แต่ผมเปิดราคา เจ็ดหมื่นสองพัน บาทคือหนึ่ง เพราะบางคนเขาอยู่ไกลนะ อยู่สุราษฎร์พี่ส่งหน่อย อยู่เชียงใหม่เชียงรายส่งได้ไหมพี่ จบนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ไม่ต้องต่อผมแล้วนะ คือราคาเนี่ยผมยกไปส่งให้ถึงหน้าบ้าน ท่านต่อผมก็ได้ผมให้ก็ได้ ผมอาจจะบวกค่าส่งก็ได้นะครับ แต่ราคาเนี้ยผมไม่คิดนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เอ่อ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท พิจารณาดูนะครับ Steed หกร้อย จะหาแบบนี้อีกที มีไหม ตอบไม่ได้ แต่ผมรู้ รู้เลย เท่าที่ประสบการณ์ขายรถมา หายากนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ลองตัดสินใจดู ขอบคุณครับ